สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึงแล้วครับ จากร้านชอชัยโย เครื่องครัวสแตนเลสของเฮานะครับ มื้อนี้ครับผมก็จะมาแนะนำสินค้าอีกชิ้นหนึ่งครับ เป็นอ่างซิงค์สองหลุมครับ หรือว่าโต๊ะซิงค์ก็ได้ครับ ขนาดใหญ่ครับ หลุมใหญ่ๆหลุมลึกๆเลยครับ อันนี้ก็ขนาดเจ็ดสิบเซนนะครับ หนาลึกนะครับ อ่า ด้านยาวนี่ก็ประมาณสองเมตรครับ ความสูงนี่ก็แปดสิบห้าเซนครับ ด้านล่างนี่ก็มี อ่า ข้อกลมครับ เอาไว้วาง อ่า อุปกรณ์ ต่างๆได้ครับ อันนี้ลูกค้าสั่งนำเพิ่มครับ อันนี้ก็มาพร้อมส สะดืออ่างครับ ชุดสะดืออ่างก็เป็นชุดสะดืออ่างสแตนเลสครับ อ่า มีตะกร้า ครับ มีตะกร้ากรองเศษอาหารนะฮะ อ่า แบบนี้ครับ ตะกร้ากรองเศษอาหาร ใส่แบบนี้ โอเคครับ ทางนี้ก็เหมือนกันครับ คือกัน มีคือกันครับ เป็นตะกร้ากรองเศษอาหารครับ แล้วก็ ปิดครับ โอเค ขนาดอ่างซิงค์ก็ กว้างคูณยาวนี่ก็ห้าสิบคูณห้าสิบเซนครับ หลุมนี้ลึกสามสิบเซนครับ เอาแบบจุใจเลยครับ อ่า ล่าง ถ้วยล่างได้หลายครับ อืม เจาะก๊อกน้ำให้เรียบร้อยครับ ด้านล่างก็มีกันเปื้อนนี่ครับ สูงสิบห้าเซนครับ ถอยมานิดนึงครับ ครับ งานตัวนี้ก็เป็นของลูกค้าครับ พร้อมนำส่งครับ อ่า ลูกค้าสั่งทำครับ ใส่พิเศษนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็แนะนำคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นงานสั่งทำครับ บ่ได้มีสต็อกครับ อ่า อ่า ครับ หน้าร้านของเราก็อยู่ อ่า ถนนเส้นโรงพักช้างเผือกครับ อ่า ติดกับเซเว่น ติดร้านขายยาครับ นี่ก็ ร้านของเราครับ มากันได้ครับ ครับ เบอร์ไหนร้านก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับ น้ำตกจัมโบ้ครับ ถนนเส้นนี้ก็ไปทะลุนั่นแหละครับ อ่า คันคลองครับ ตอนหอประชุมนานาชาติครับ ด้านหลังก็เป็นร้านขายยาครับ ถัดไปก็จะเป็น อ่า เซเว่นครับ ติดติดกันเลยครับ โอเคนะครับ ร้านของเราก็อยู่ติดถนนเลยครับ หาง่ายครับ อืม จำไว้ครับ ติดเซเว่นครับ ติดร้านขายยาก็เห็นเลยครับ อ่า ร้านน้อยๆครับ <laughs> ข้างถนนนี่แหละครับ โอเคนะครับ อ่า ร้านชอชัยโยของเราครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยสวยงามครับ ครับผม สวัสดีครับ